สำหรับคลิปนี้ผมมี mission สักนิดนึงนะครับ กับเจ้า Ford Mustang คันนี้นะ เราอยากจะรู้ว่ารถที่มันเป็น Muscle Car เป็น Sport Car ไซส์ใหญ่ขนาดนี้เครื่องยนต์บล็อก 5.0 ลิตร V8 นะฮะ จะใช้อัตราการสิ้นเปลืองเท่าไหร่ แล้วก็เส้นทางวันนี้ที่เราเตรียมเอาไว้ก็คือเส้นทางจากกรุงเทพไปปราณบุรีนะครับ ตอนนี้ผมออกสตาร์ทจากปั๊มน้ำมันแถวแถวโซนเส้นพระราม2นะ จะเลยจากจุดที่ลงทางด่วนมาแล้วรถติดมาสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มาสตาร์ทตรงนี้เราจะเติมน้ำมันเต็มถังนะ แล้วก็ เซตศูนย์แล้วก็วิ่งไปจนถึงปราณบุรีนะว่าใช้ระยะทางเท่าไหร่ แล้วก็ไปเติมน้ำมันเต็มถังอีกครั้งนะครับ ว่าเจ้า muscle car คันนี้เนี่ย มันมีอัตราการสิ้นเปลืองเท่าไหร่นะครับอ่ะเราไม่รอช้าดีกว่าครับ เราไปลุย mission กันเลยดีกว่าครับ เอาละครับก่อนที่เราจะปฏิบัติ mission กันนะฮะผมขออนุญาตหาปั๊มเติมน้ำมันก่อนนะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเจ้า Ford Mustang GT คันนี้นะครับ ใช้น้ำมันออกเทน 95 ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราหาปั๊มเติมกัน เดี๋ยวก็ลุยกันเลยครับผม โอเค หลังจากเราเติมน้ำมันเต็มถังแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเซตศูนย์ที่หน้าจอนะ เพื่อเช็คระยะทางแล้วก็ดูตัวเลขอัตราการประหยัดไปด้วยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปลุย mission กันเลยครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเติมน้ำมันเต็มถังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ น้ำมันที่เราเติมไปเป็นเบนซิน 95 นะครับ <laughs> ลิตรหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่ครับ 46 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็จัดไปเต็มถังชุดแรกก็ 850 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใช้เส้นทางผ่านพระราม 2 ช่วงที่ยังมีการก่อสร้างทางด่วนอยู่นะ ก็ รถค่อนข้าง หนาแน่นสักนิดหนึ่ง ความเร็วเราก็อยู่ที่ประมาณ 50-60 ไหลไปเรื่อยๆนะฮะ ตามสภาพการจราจรนะครับ เราผ่านช่วงที่การจราจรคับคั่งมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเส้นทางที่กำลังจะเข้าวังมะนาวนะครับ ความเร็วก็ใช้ตามกฎหมายกำหนดครับ ไม่เกิน 120 นะฮะ เรามาพูดถึงเรื่องของ performance ของ Ford Mustang GT กันนี้บ้างดีกว่า ผมขอ recap สั้นๆนะ เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนก็ ค่อนข้างรู้ถึงสเปคของเขาแล้วนะฮะ กับเครื่องยนต์ที่เป็น เบนซิน V8 สูบนะครับ ความจุประมาณ 5.0 ลิตรนะครับ แรงม้าก็อยู่ที่ประมาณ 449 แรงม้าเลยทีเดียวนะ ก็ ถ้าถามว่าในยุคก่อนเนี่ยรถ พละกำลัง 400 กว่าแรงม้าเนี่ยต้องถือว่าสูงมากนะครับ แล้วก็สไตล์ของ Mustang ที่เป็นรถ Muscle Car นะฮะ มันก็จะค่อนข้างตัวใหญ่ๆ เทอะทะนิดนึงนะ แล้วก็feeling การขับก็จะแบบสไตล์แบบหนักแน่น ดุดัน เสียงเครื่องยนต์แบบกระหึ่มนะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถปรับ ความดังของท่อได้ด้วยนะ แล้วก็feeling ของช่วงล่างก็จะค่อนข้างแน่นๆ สปอร์ตสปอร์ตนะฮะ ก็จะดูเป็นรถ สปอร์ตที่tough ๆหน่อยนะครับ feeling ของระบบเกียร์นะครับ ซึ่งเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 speed ก็ทำงานได้แบบ ผมต้องถือว่า เป็นระบบเกียร์ที่ ผมให้เป็นอันดับต้นๆนะเวลาผมขับรถเนี่ยเพราะว่า 10 speed ของเขาเนี่ยทั้งช่วงจังหวะการเปลี่ยนเกียร์ก็smooth แล้วก็จังหวะที่เราต้องการให้เขาช่วย change เนี่ยเขาก็สามารถ ทำงานให้เราได้อย่างแบบ จริงๆ ผมมองว่าฉลาดกว่าเราซะด้วยซ้ำไปนะ เวลาเราเหยียบเบรกปุ๊บก็มีการ change นะครับ รวมถึงเรื่องของระบบเบรกในตัวของ GT ตัวนี้นะฮะเป็น ชุดเบรกจาก Brembo นะครับ แล้วก็ชุดล้อเนี่ยก็เป็นยางขนาดไซส์ 19 นิ้วนะครับ เป็นแม็ก 19 นะครับ ยางก็ซีรีส์ก็ค่อนข้างมีความหนาพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าเป็นสไตล์ของ Muscle Car ของทางอเมริกันแหละครับว่า ไม่ได้เน้นว่าสปอร์ตแบบยางจะต้องแบบ แบนๆยางจะต้องแบบแก้มเตี้ยๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่สไตล์ของเขาเขาจะเน้นแบบยางที่มีความแก้มยางค่อนข้างอวบๆหน่อยนะครับ ก็เป็น feeling ของเขา ซึ่งถ้าผมมองนะ ถ้าไปใช้ยางที่แก้มเตี้ยมากๆเนี่ยรถมันจะค่อนข้างที่แบบขับยากกว่านี้นะครับ ก็เลยต้องใช้ยางที่มีแก้มสูงพอสมควรนะครับfeeling ของการขับก็โอเคเลยเครื่องยนต์นี่ผมขับเรื่อยๆมาเสียงเครื่องยนต์เพราะมากนะครับ แล้วก็เรื่องของ การควบคุมต่างๆ มันก็เป็นรถที่ค่อนข้างน้ำหนักเยอะ อาจจะ ผู้หญิงอาจจะรู้สึกว่าแหมขับแล้วมันเหนื่อยหน่อย แต่ถ้าเป็นผู้ชายที่แบบ ชอบรถที่มี performance ชอบความแบบ ดิบดิบดุดุของรถแล้วเนี่ย ผมเชื่อเลยครับว่าขับตัวนี้มันชอบแน่นอน อย่างที่ผมบอกแหละ วันนี้ที่ผมมาปฏิบัติภารกิจปฏิบัติmission เนี่ยก็เรามาลองดูว่าเครื่องยนต์ V8 ที่มีความจุถึง 5.0 ลิตรเนี่ยนะครับว่ามัน กินน้ำมันดุดันขนาดไหนนะ เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนอาจจะชอบเรื่องของดีไซน์ของรถ นะก็อาจจะรู้สึกว่า 2.3 EcoBoost ก็เพียงพอขับหล่อๆ แล้วก็ไม่ได้เน้นความแรงอะไรมาก ก็ตรงนั้นไป แต่สำหรับคนที่รู้สึกว่าแม่จะขับรถ muscle car ทั้งทีมันต้องแบบแรงๆดุดันเครื่อง V8 ก็ลองมาดูครับว่าตัวเลขการทำตัวเลขของเรื่องของความอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยระดับนี้เนี่ยคุณโอเคหรือเปล่านะครับ แต่เชื่อเลยว่าเรื่อง feeling การขับแล้วเนี่ย ถ้าพูดกันเรื่องเดียวเลยนะ ผมว่าคนเทใจมา 5.0 แน่นอนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราขับมาถึงช่วง ผ่านวังมะนาวมาแล้วนะครับ ระยะทางที่เราใช้ไปก็ประมาณ 70 กิโลเมตรแล้วนะครับ อัตราการสิ้นเปลือง ตอนนี้เราใช้ความเร็วอยู่ประมาณ 120 นะ ตามกฎหมายกำหนดนะครับ ก็อยู่ที่ใช้น้ำมันไป 8.8 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะกับการขับแบบเรื่อยๆ ผมค่อนข้างเน้น การใช้เกียร์สูงเป็นหลักนะครับยังไม่ได้กด torque อะไรมากมาย แต่นี่ก็คือการขับแบบชีวิตประจำวันนะ ไม่ได้แบบขับเพื่ออัตราการประหยัดหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ขับปกติเลย มีบางช่วงต้องเร่งแซงก็มีการ กดคันเร่งลงไปนะครับ มีการ เขาเรียกนะ kick down ของเกียร์ปกติเลยนะครับ โหมดการขับ ซึ่งจริงๆแล้วของตัว Mustang เนี่ยเขามีโหมดหลายโหมดมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด track โหมด นู่นนี่นั่น แต่ว่าในการขับวันนี้ผมขออนุญาตใช้เป็นโหมดปกติธรรมดานะครับ ก็ปล่อยให้ทุกอย่างให้ กล่อง ECU เป็นคนจัดการ อาจจะมีบางจังหวะที่ เป็นการเบรกที่ผมใช้ Engine Brake บ้าง แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ขอแจ้งคุณผู้ชมไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็ผ่านมาครึ่งทางแล้ว ก็ รายงานให้ทราบประมาณนี้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราไปถึงเส้นของหัวหินต่อไปถึงปราณบุรี เดี๋ยวผม report ให้ฟังอีกทีหนึ่งครับผม คุณผู้ชมผมเกือบลืมบอกอยู่นิดหนึ่งสำหรับการเดินทางครั้งนี้นะฮะก็ มีการบรรทุกสัมภาระพอสมควรนะ ผมนั่ง2คนนะครับ ก็มีผมกับทีมงานนะครับ แล้วก็ ด้านหลังเป็นกระเป๋านะครับ แล้วก็ที่ฝาท้ายเลยผมขน สัมภาระมาพอสมควรนะครับ ก็น้ำหนักรวมๆของสัมภาระแล้วเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณสักเกือบ50 โลนะครับ ส่วน คน2คนเนี่ยก็ประมาณสัก200 โล รวมๆแล้วนี่ก็ประมาณเกือบ300 โลแล้วกันนะครับสำหรับการเดินทางทริปนี้ครับ ก็ให้ไว้เป็นข้อมูลคุณผู้ชมเผื่อว่าอยากจะทราบเรื่องของ factor ในการที่จะทำตัวอัตราการสิ้นเปลืองครั้งนี้นะครับ และตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาสู่เส้นบายพาสนะครับ ที่จะไม่ต้องเข้าเมืองหัวหินนะฮะ ต้องบอกว่า ช่วงที่ผ่านมาการจราจรก็จะค่อนข้าง รถเยอะสักนิดนึงนะระหว่างช่วงตั้งแต่ เส้น เขาวังมาต่อมาถึงช่วงหัวหินนะครับ ก็มีบางช่วงที่ต้อง change เกียร์มีบางช่วงที่ต้องใช้ torque ของเครื่องยนต์ทำให้ เกียร์ต้องมี change บ้างนะ แต่ที่เราขับเกียร์ 10 ไหลไม่ยาวๆ ก็จะมามี change มี 9 มี 8 มี 7 นะครับ ก็ใช้ torque ในการที่จะเร่งแซง บางช่วงที่ต้องแซงรถบรรทุกอะไรพวกนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็กินน้ำมันขึ้นมาหน่อยนะครับ ตัวเลขตอนนี้วิ่งมาประมาณเกือบ150 โลแล้ว ก็ จากตอนแรกที่ประมาณ 8.6 เนาะลิตรต่อ 100 กิโลเมตร ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ประมาณ 9.3 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรนะครับ ก็ กินขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วเราก็เหลือระยะทางอีกไม่ไกลแล้วที่จะถึงปราณบุรีนะเดี๋ยวเราจะรู้ครับว่าจากกรุงเทพเส้นพระราม2มาถึง ปราณบุรีเนี่ยเราจะใช้น้ำมันไปเท่าไหร่นะครับ เอาละครับ แล้วตอนนี้ผมก็ถึงปราณบุรีแล้วนะฮะระยะทางก็ประมาณ 180 กว่ากิโลเมตร เดี๋ยวเราจะลองเติมน้ำมันกันดูครับว่าเต็มถังใช้ไปกี่ลิตรนะฮะแล้วก็เป็นเงินเท่าไหร่นะครับ เอาละครับเราก็มาถึงปราณบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้ระยะทางจากจุดแรกที่เราเติมน้ำมันมาประมาณเกือบเกือบ200 กิโลเมตรนะ 185 กิโลเมตรนะครับใช้น้ำมันไปเกือบเกือบ20 ลิตร 19.89 ลิตรเท่านั้นเองนะครับ ก็ ต้องถือว่าตัวเลขเนี่ย เฉลี่ยออกมาเนี่ยไม่ถึง 10 กิโลเมตรต่อลิตรนะ ประมาณ 9.3 กิโลเมตรต่อลิตร ผมบอกเลยครับว่าตัวเลขนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เพราะว่าเราใช้ความเร็วมาพอสมควรนะครับ มีบางช่วงที่แบบต้อง kick down บ่อยนะฮะ ก็ รับได้ 9.3 โอ้ ได้ความสนุกในการขับเครื่อง V8 นะครับ ได้feeling ของรถ Muscle Car ที่แบบที่เราขับมาทางไกลนะ ประมาณ 200 โล ก็ไม่ได้เหน็ดเหนื่อยอะไรนะครับ ช่วงล่างอาจจะแบบว่า สปอร์ตหน่อย แต่ก็เป็น feeling ของรถมันนะครับ ก็ หลายคนที่อาจจะกำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ จะเลือกตัว 5.0 ดี หรือจะเลือกเป็น 2.3 EcoBoost ก็อยู่ที่ความชอบครับ ถ้าอยากขับสนุกมานี่เลย 5.0 นะครับ ตัว GT นะครับ ตัวเลขการขับ โดยเฉลี่ยเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกประมาณ 9 ต่ำ 10 แน่นอนประมาณ 9 ต้นๆ ถ้าเผื่อกดๆหน่อยก็ 8 อาจจะโผล่ไปถึง 7 ด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ถ้าเผื่อเลือก EcoBoost ก็ได้รูปทรงที่หล่อๆนะครับ แล้วก็feeling การขับก็อาจจะไม่ได้แบบสนุกเท่านี้นะแต่ว่า ก็เป็น Mustang เหมือนกัน อันนี้ก็อยู่ที่คุณเลือกแล้วครับว่าจะเลือกรุ่นไหนไปขับนะครับ